พื้นที่ทับซ้อนนะครับมันมันไม่ใช่แค่ chat box นะทั้งบอร์ดเลย
ทั้งบอร์ดกลายเป็นมิติคู่ขนานขนาดใหญ่ไปแล้วอะจ้ะ
เรื่องง่ายๆคือมันมีสองห้องภายในตึกเดียวกัน
เหมือนไซเลนฮิล
เอาให้แคปจอมาให้ดูเปล่า
ได้ งั้นฝั่งแมวแคปนะเดี๋ยวโบแคปฝั่งโบ
โอเคครับ
มันเป็นแบบว่า
หน้าใหญ่ใช่ปะ
เอาหน้าใหญ่จ้ะ
โอเคจัดไป
อันนี้สมมติครับมันเป็นเหมือนตึกหนึ่งครับแล้วแล้วมันมีสองห้องแล้วมันจะมีประตูสองห้องนี้เชื่อมกัน ถ้าใครดวงดีประตูนั้นจะไม่มีล็อกแต่ถ้าใครดวงร้ายประตูนั้นจะมีล็อก
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ถ้างั้นผมมีคำถามแรกก่อนเลยนะคำถามค่อนข้างโง่หน่อย ตอนนี้ Smooth Sense ทำการย้ายเซิร์ฟเวอร์เสร็จแล้วหรือยังครับ เสียงพี่ลี่หายไป เสียงพี่ลี่หายไป
เดี๋ยวครับครับถ้าพูดไม่ได้พิมพ์มาก็ได้ครับ
มีฮารุฮิแอบแฝงตัวเข้ามาใน smooth หรือเปล่า
มันจะมีได้อะ
เอาสัก
ผมว่าไม่ใช่อ๋อเล่น
อ๋อเล่นนั่นนี่โอเคครับถ้างั้นถ้างั้นผมถามพี่ต่อมาทางมาทางมาทางแชทเลยครับ ตอนนี้
พี่ มาทางแชทก็ได้ค่ะ
ตอนนี้เน่า
เอา
เน่าเลยทีเดียว
รอรอรอได้ยาง
ได้ยินแล้วครับ
ตัวจริง
ฮัลโหลฮัลโหลเดี๋ยว โอเคครับ
อ๋อเล่นร้านนะครับเดี๋ยวฝากไฟล์แป๊บนึงจะเสร็จละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมมีผลงานของแมวแมวให้ฮะแล้วของของบลูด้วย เดี๋ยวผม
โอเคติดแล้วติดแล้ว อ่ะวาง
อ่าเชิญครับ
แปะ เชิญทัศนาครับ ของผมเป็นอย่างเงี้ย สมาชิกก็มีเท่าที่เห็นแล้วก็ แมลงปอก็ยังพิมพ์อยู่ต่อไป นะครับ แต่ว่าเชาอื่นนี่คือแบบแมงปอซังไม่มีตัวตนอยู่ในเชานั้น
ไม่มี
แล้วก็ เหมือนกับว่าหลายคนจะยังไม่รู้สึกตัวว่าสมาชิกหาย ก็ยังคงนั่งคุยกันต่อ
มีแต่พวกเราที่รู้
นี่แบบประมาณว่าป๊อปซังเงี้ยแบบก็ก็รู้แล้วว่า คู่ขนาน
มันมันควรจะเศร้าแบบไหนดี
อ่า
คือตอนนี้ต้องดูให้ได้ก่อนว่ามันเกิดอะไรขึ้นมันเป็นยังไงกันนี่เออ
คุณอยากรู้ว่ามันเกิดปัญหาเนื่องจากอะไร แล้วมิติไหนที่มันเป็น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฟังนะ
แล้วมิติไหน
บูครับไฟล์เปิดไม่ได้ครับ
แป๊บนึงนะพี่มิลลี่บอกว่าเดี๋ยวจะลากแอดมินมาคุย
ขึ้นว่าอะไรเอ่ย
พี่มิลลี่บอกว่าจะลากแอดมินมาคุย ใช่ไหมครับ กูเป็นวักยาวไปหรือเปล่าเนี่ยโอเคครับพี่แอดมินมาแล้วครับ
ใจเย็น
พี่แอดมินมาแล้วครับจะลาก
อ่าฮะเย่
ช่วยลากพี่แอดมินเข้ามาด้วยครับ
มาแล้ว
ขอบคุณครับ
โอเคแอดมินมาละ
แอดมินทำหน้า
มาแล้วทั้งคู่เลย
สวัสดีค่ะ
งั้น
สวัสดีครับ
เดี๋ยวแอดมินยังไม่ขึ้นแอดมินยังไม่
สวัสดีค่ะ
เขายังไม่รับสายใจเย็นครับใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ขึ้นแล้ว
ใจเย็น
ไม่ยังไม่ต่อเลย
ขึ้นแล้วแต่ยังไม่ได้รับ
ยังไม่รับ
แต่ยังไม่ได้รับ
แป๊บนึงครับใจเย็นใจเย็น
ขึ้นแล้วแต่ยังไม่รับอ้าว
หลุด
แสดงว่าไม่ได้รอก่อนรอก่อนรอต่อไป
ให้ให้ลากให้ไหม
ใครใครที่สนิทแรงๆครับลากหน่อยครับ ผมสนิทไม่แรงครับ ลากไปหน่อย
เจอเลยครับ
ค่ะก็ไม่เจออ่ะ
อ่ะลาก
หันซ้ายหันขวาแล้วก็ฉุดเลย
อะเอ๊ะอะลากขอบคุณค่ะ
ทำไมเสียงที่มาจากฝั่งกระติกมันมีสามเสียงวะ
มีบูโร
มันอยู่กันหลายคน
มีบูโรคนหนึ่งมีกติกคนหนึ่งและคิด
อยู่กันกี่คนวะนั่น
ต้องมีบักชาอยู่อีกคนหนึ่งแน่นอน
บักชา
สามตับ
เสียงนี้บักชาหรือเปล่า
สามสามหนุ่มนี้จะต้องไปด้วยกันเป็นเป็นแพ็คเสริม
มันจะต้องมาเป็นแพ็กเกจอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
สามหนุ่ม
สามหนุ่มแพ็กเกจ
เดี๋ยวสามหนุ่มแพ็กเกจ
แพ็กเกจ ทรี จี ซูเปอร์ทรี
ผมรอของฝั่งนั้นอยู่นะ
จี
แพ็ค
ผ่านน้ำตา
แพ็กเกจ รถพิเศษ
เดี๋ยวเดี๋ยว
รถพิเศษ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวท่านแมวท่านแมวเอาเอาของผมไปไหมเดี๋ยวผมใส่ให้
เอายังไงก็ได้ยังไงก็ได้เอาที่มันเป็นฝั่งนู้นนะที่ไม่ใช่ฝั่งผมอะ
มันต้องเป็นบิตแมปอ๋อ
เดี๋ยวเอาฝั่งผมไปนะแป๊บนึงนะเออ
อ่าฮะ
เฮ้ย
ตอนนี้ตอนนี้มีแบบพวกสมาชิกล่องหนอยู่หนึ่งสองมีอยู่ห้าคน แล้วก็สมาชิกปกติอ่ะมีอยู่เก้าคน
คือแต่เหมือนของคนเอกกับเขาจะไม่เหมือนกันนิดๆนะหรือหรือหรือเปล่า
ยังไงฮะ
เดี๋ยวบอกนะมีโลกคู่ขนานอีกแล้วอ่ะ
ทำไม
ที่บอกนะที่บอกว่าเห็นใครแล้วไม่เห็นใครอะไรก็ไม่รู้ที่ตอนแรกอะหรือว่าเน็ตบูมันช้ากว่าพลเอกก็ไม่รู้นะ
เอ๊ะอืมรวนบนสุดของชาวบล็อกนะฮะ
แสดงว่าเรา
พอเราดูโพสพร้อมกัน
ไฟก็ยังใส่ไม่ติดอ่ะ
ไม่ติดทั้งคู่เลยเหรอ
เออไม่ติดเลย
ฝากรูปฝากรูปเลยครับ
ขึ้นตัวแดง
ฝากรูปเลยครับฝากรูปเลยครับ
แบบไฟไฟล้มเหลวอ่ะ
งั้นงั้น
จอย
ดีครับ
ฝากรูปเลยจี
ที่ลี่ต้องคนเอกลองก่อน
บอกแอดมินว่าให้จิ้มจอยคอสีดำอะค่ะเพราะพวกเราทำอะไรไม่ได้แล้ว
ใช่ คืองั้นพี่ลี่พี่ลี่คะขอสกายแอดมินได้ไหม จะได้ add add แล้วก็ลาก
นะโอ้รู้สึกว่าเว็บฝากรูปมันจะอ่า
เน่าอีกแล้วใช่ไหม
อย่าบอกเว็บฝากรูปดันมีปัญหาอีก
ไม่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 ยังยังยังใจเย็นๆเพื่อน
พี่ลี่เขาเล่นร้านปกติ
ก็เมื่อกี้เขาก็พูดอยู่นะตัวเธอ
ใช่ใช่
ไปไหนอะเธอ
เธอเธอทำอะไรอยู่
เดี๋ยว
ไปไหนมา
เธอวางแผนจะยึดครองหล่อยชิ้นนะ
เดี๋ยวผมให้ดูทางผมนะ
วางแผนอะไรอ่ะ
วางแผนยึดครองโลก
อะไรก็ไม่รู้ โอ้ดี
โลกหรือว่าจะจะเอาให้มันวางแผนให้สวยขึ้น
อืม
โหลได้ยินป่ะ
ฮัลโหลครับ
ได้ยิน
ครับ
กำลังงง กำลังงง
อ่าอันนี้ของผมนะฝั่งผม
อ่าโอเคจิ้มนะครับ
เออฮะจิ้ม
พี่ลี่ครับจิ้มดูสองลิงก์เลยครับมันเกิดอะไรขึ้นครับ บอร์ดเกิดอะไรขึ้นครับ
หักเปลือก
ท่านแมวกับ ลิงก์ท่านแมวกับลิงก์ผมนะ
แมวแมวแมวส่งแมวส่งลิงก์มาอีกทีนึงสิ
ครับ
แมวส่งลิงก์มาอีกทีนึง
พลเอก
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่กายเครื่องแป๊บนะเครื่องรู้สึก
please wait
ผมผมขออนุญาตครับ
แล้วอ๋อ
ครับครับ
ผมขออนุญาตครับ
ครับ
พลเอกครับ กูเห็นมึงนะ
ครับ
แต่มึงไม่เห็นกู
กูเห็น
กูเห็น
กูเห็นมึงแล้วเลยทีเดียว
ผมเห็นผมก็เห็นชื่อท่านแล้ว
ตกลงเน็ตกูช้ากว่าใช่ไหมตกลงเน็ตกูช้ากว่าใช่ไหม เอาสิบหกเมกกูคืนมา
สรุป
ตอนนี้ผมก็ท่านนะ
ใช่สรุป
ผมคือ
คือที่ผม ไม่เห็นประชาชนทั้งหลายส่วนใหญ่ ตอนเวลาอยู่โรงเรียนนี่เพราะว่าย้ายไปแล้วแต่ ไอ พี ผมยังตกค้างอยู่นี่หรือเปล่า
ทำไม
ไม่น่าเกี่ยวนะ ฮัลโหล